สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเนทอดิศรและวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วกับ Game ROV โดยที่วันนี้ GM ได้มีการอัปเดต skin ใหม่ของ TEL'ANNAS เข้ามา เป็น skin ที่จะแจกฟรีก็บางคน ส่วนอีกหลายคนส่วนใหญ่น่าจะต้องซื้อลดราคาเอา เพราะว่ามันเป็นการสุ่มว่าใครจะได้ฟรี หรือว่าใครจะต้องซื้อ และผมคือคนที่ซื้อกับผม ผมได้ skin เช่ามาสามวัน ไปเราไปดูกันดีกว่าว่า skin นี้จะสวยขนาดไหน ไปกัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Game แล้ว ไปกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าต้าเดินแปลกๆไหมเดินเอาธนูกดลงพื้นเลยทำให้รู้สึกว่าตัวละครมันอยู่แบบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
The survival of humanity is a cosmic crisis,
เบนๆสูงๆ ปกติ TEL'ANNAS มัน
but it is a certainty felt by count this time.
อยู่ถือธนูไป ข้างหน้าไงทำให้มันดูกว้าง ๆไม่มีท่า
Come home with
warp ด้วย โอ้ GM ทำ skin ซะสวยเลย แต่ไม่มีท่า warp skill ไม่ใช่ skill ติตีธรรมดาแบบเป็นแบบยิงแบบโค้งๆด้วยนะ เห็นไหมลูก กระสุน
We gaze at the stars.
นี่มาดู skill หนึ่งโอ้
Protect humanity's last remains.
อย่างสวย skill หนึ่งโอ้ย ตานี้เราเจอวิบว่ะ
Hope.
ดู skill หนึ่งไหม เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนมีปะการังไหมปะการังอยู่รอบๆ อุ๊ย โดน stun เอาดิ เอาดิ เอาดิสาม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 ไม่ถือว่าลุม โอ้โห ทีมเราแตก ถอยเถอะ ถอยเถอะ ไม่ใช่สามสามแล้วตอนนี้ กลายเป็นสามสองแล้ว รอดอยู่ ถึงเราจะเสีย support ไป แต่เราก็แลกกับป่าเขามา ฟาร์ม creep ก่อนต้น
Entropy is a law of the universe, but going against entropy is the choice of civilization.
Game อุ้ยอุ้ย โอ้โห เดินไปเอาเฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
This time,
รอมีของ ก่อนแล้วเราเจอกัน
come home with me.
TEL'ANNAS ต้น Game ต้องฟาร์มของก่อน ไม่ค่อยอยากสู้ เดี๋ยวเรามีของแล้วเรามาเจอกันใหม่
The more hidden dangers it
เฮ้ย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 เพื่อนจะบวก
Tis
รอก่อน รอก่อน เล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วยโอ้โห
for Amber as well.
เพื่อนเปิดแล้ว เรียบร้อย เคลียร์ creep เลย
Dimension.
ไปยังไงก็ไม่ทัน
We transformed the world with amber.
มันสวยแต่ skill หนึ่งอ่ะ ผมว่า skin นี้ skill สองยังดูแบบ ไม่ค่อยต่างจากเดิมเลย ไหน ยิง ulti ดูดิ อุ้ย ผมชอบสีนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยมีอะไรเลย
รวมตัว
โอ้ยเพื่อนเรียกรวมตัวทำไมเพื่อนจะไปรัดปั๊บบูเขาเหรอ โอ้ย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 เยอะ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 อ้าวไม่โดนไม่โดนแบบไม่โดนแบบนี้ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนเยอะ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 เมดเราเกือบตาย
Silences the
ปลาไม่ใช่ปลาสิ support ลงมาไหม
พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
support ยังไปดัก buff ฟ้าอยู่เลย เลนล่างโดนลุม
Hope, traversing above the starlight.
หลบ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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ใจเย็นพี่อย่ารุมผมดิ อุ้ยในป่ามีประเด็น แต่เราเอาเลนตัวเองให้รอดก่อนยิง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 โอ้โหเอานะได้นะได้นะได้นะ หลบ ulti เอาเฟดชนเขาเฟดชนเขาเฟดชนแบบนี้ก็สวยเอาเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเอา
Enemy. You have been defeated.
โอ้คิดว่าจะเท่สองหนึ่งสักหน่อย ไม่ได้ดูว่าอาญาเขาพก Electrocute มา โดน support ฆ่าเลยแม่งไง
Ultimate.
มามาเอาไหมเอา
We have received the space station signal.
ไหมเอาไหม เมื่อกี้เกิดการ
Now,
ผิดพลาดเล็กน้อยทางเทคนิค
our turn to save them.
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิวคลิป ROV เลย เป็นเพราะว่าไม่มี skin ที่โดนใจ
The more transparent something is,
<laughs> ช่วงนี้ skin ที่
the more hidden dangers.
อยากเสียเงินมันไม่ค่อยมา เลย
This is true for the universe and for Amber as well.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมื่อไหร่จีเอ็มจะทำ skin แบบ เสียเงินแต่ราคาไม่แพงแบบว่า
Before the storm arrives,
ตัวที่ทำให้ผม อยากซื้อได้บ้างเนี่ย
no one realizes that the trajectory of civilization has already shifted.
มี skin Battle Pass ผมยังไม่ได้รีวิวเลย ผมยังไม่ได้ซื้อ Battle Pass ซีซั่นนี้เลย เอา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 บวกกรบวกกรจังหวะนี้ ulti โดน โอ้โห ยกสวย
ถอย
ulti มันลาดไปเลยหนึ่ง kill จะชมหรือไม่ชมดีเนี่ย support ทำไมเลนล่างเยอะจัง
We gaze at the stars.
มาชุมนุมปาร์ตี้อะไรกันแถวนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Remaining home.
โอ้ยไม่ไปดีกว่า เคลียร์ creep เคลียร์ creep เราเป็น TEL'ANNAS เราอยากรวยเราต้องฟาร์ม creep หาเงิน แล้วเรามีของเมื่อไหร่เราจะไปยิงทิ้งให้หมดเลยมา item ชิ้นแรกดาบ
Face the failures of the past
คลิมาแล้ว
and dares to question the direction.
เอาเอาเอาป้อมเตะนะเปิด ulti แบบนี้เอาเอาอ้าวโดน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 หนีไปไหนหนีไปไหน โอ้ยป่าเขามาวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูน แอบปุ้มแอบปุ้มอุ้ยเขาเห็น อ้าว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 มาดิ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  เกือบหลับแต่กลับมาได้ นาคอสฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยเข้าป่าฟาร์มเลยเขา เขาไม่รู้คิดอะไรก็เดินแก๊งอย่างเดียวเลยแก๊ง แก๊งเองตายเอง แล้วก็ไม่มีการกลับไปฟาร์มซ่อมด้วยนะ กลับบ้านไปเติมเลือดก่อนแบบชิวๆต่อไปเราไปเลนกลางดีกว่าอุ๊ยโอ้โห ulti ไม่โดน โอ้ยเยอะนะเพื่อน ส่วนเราเคลียร์ creep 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 อุ้ยเลนล่างโคตรเยอะ ขนาดป้อมแตกไปแล้วนะเลนล่างมันยังไปรวมตัวทำอะไรกันอีกมีประชุมสังสรรค์อะไรหรือเปล่าโอ้โดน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 แบบนี้ อ้าวอ้าวมาดิมาดิ เอาเอากลับมาทำไมกลับมาทำไม โอ้โห กระโดดขึ้นหัววีล่าทันได้ยังไงวะช็อตเมื่อกี้ ซอยป้อมนะซอยป้อมนะไม่กันแบบนี้ซอยป้อมซอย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 
An ally has been defeated. Your team has destroyed
มามาจังหวะนี้ใครก็ได้
Stars, only to protect
เอา buff ฟ้า buff ฟ้านี่เราได้ของคลิครบแล้วมารอบนี้ ครบหลักสูตร carry ของคลิสองชิ้น เอา test damage ไหมอาญาเอาเอาเอาวิบวิบวิบเพลงผมโคตรวิบวับวิบวับเอา <laughs> ต่อยไปอย่างไวเลยอุ้ยอุ้ยกลัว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  <laughs> ตัวนี้ไม่เอานะถ้าผมโดน stun มีสิทธิ์แตกแน่ ถอยก่อนถอยก่อนเยอะไม่เอา ผมรู้สึกว่า carry ฝั่งนู้เขาเล่นแบบ ห้าวห้าวแปลกๆแบบว่า พร้อมเปิด ทีมผมตลอดเลยแต่ว่าพอทีมผมสวนแล้วเขารู้สึกแบบโลกๆอ่ะ กดหมดทุก skill แต่ไม่เป็นไร เอาเอาเจอเจอคนเจอคน ulti ดักหน้าสวยโดนโดนโดนแบบนี้ตายตายซะตายซะ เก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 โอยี่ตัวคิ้วฟันฉันจะไม่ต้น Game เอาได้ป้อมด้วย ชิวเลยตานี้
super creep ถูกส่งออกไป
เป็นการรีวิว skin ที่ น่าจะชิลและรวดเร็วมากเลย แปดนาทีได้ถึงป้อมในแล้ว และตอนนี้ผมโหดมากในหกคิว น่าจะ จบได้ไม่ยากตานี้
Is a cosmic accident, but it is a certainty bought by
โอ้ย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 มีคนอยู่ในพุ่ม อ้าวอ้าวโอ้โหโดนเปิดโอ้โหโดน โอ้ยสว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 ยซับสวย โอ้
Will not.
เอา เอ็ม วี พี ไปเลย support จังหวะเมื่อกี้โคตรเท่โอ้โหโดน โอ้ยสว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 ยซับสวย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นซับซับใจเย็นอ้าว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 มาดี เห็นไหม support เขาเล่นเออไม่ใช่ support สิ carry เขาเล่นแปลกๆอ่ะเขาเป็น carry สาย พุ่งชน จบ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 เรามาจบเกมนี้กัน จี จี ครับ skin ถือว่า สวยเลย skill หนึ่งกับ ulti แต่ skill สองยังไม่ผ่านสำหรับผม เอาละทุกคนคอมเมนต์หน่อยมีใครได้ skin TEL'ANNAS skin นี้แบบถาวรจากการเล่นกิจกรรมไหม คอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย ผมไม่เห็นใครได้เลยจากที่ผมดูผ่านๆมานะส่วนใหญ่ได้แต่แบบเช่าแล้วก็ไปจบด้วยการ ซื้อ skin และมันมีปุ่มด้วยนะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครได้ skin ฟรีปะเนี่ยต้องจัดปุ่มเลยแต่ถ้าคนที่ได้แบบเช่าแบบผม ขอผ่านละกันปุ่ม เอาละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ไปละเจอกัน bye bye